สวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดีค่ะ
สวัสดีลูกค้าที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาพบกับการรีวิวกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะสำหรับตัวนี้เลยนะคะ กระสอบใส วันนี้ขอรีวิวไปงานเดทบ้างนะคะสำหรับ เอฟ เจ เก้าสิบสอง นะจ๊ะ
ค่ะ
ตัวนี้ตามชื่อรายการนะคะเป็นเดทโพลีชีฟองปนคอตตอนนะจ๊ะ
ดูกระสอบก่อน
สวยมาก
อ่าดูสีสันดูความสะอาดดูลวดลายกันก่อนนะคะ ตัวนี้งานนำเข้าจากญี่ปุ่นนะจ๊ะ สินค้าแพ็คมาจากโรงงานต่างประเทศเลย ผ่านการฆ่าเชื้อมาแล้วหนึ่งรอบนะคะ ตัวนี้นะ เดี๋ยวมาดูงานกันเลยนะจ๊ะว่าเป็นยังไงนะ
เป็นน่ารัก
ตัวนี้มันจะมีทั้งผ้าโพลีแล้วก็ผ้าคอตตอนนะคะ อันนี้น่าจะเป็นผ้าคอตตอนนะ
คอตตอนเนาะตัวนี้นะคะเป็นงานผสมนะคะ ลูกค้าเรียกได้ว่า
อันนี้ก็คอตตอน
ผสมผสานกันอย่างลงตัวนะคะ mix กันแบบว่าได้แบบว่านะ สวยงามกันเลยนะคะ Uniqlo มาแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นผ้าโพลีชีฟองนะคะ ลูกค้าผสมงานผ้าคอตตอนนะคะนะ อาจจะมีเป็นแบบว่า
อันนี้น่าจะเป็นแบบโชว์หลังอะ
อ่า
อ่ามันอาจจะมีเป็น
แบรนด์นะคะ
โพลียืดปนมาด้วยนะคะ
ปนแบรนด์เหมือนเดิมค่ะ ลูกค้าจ๋า
ปนแบรนด์เหมือนเดิมนี่ Forever twenty-one นะ
Forever
โอ้ย
คะ
twenty-one
ดูความกระดุมเขานะคะ กระดุมเขายังห่อมาอยู่เลยนะคะนี่
กระดุมห่อไอ้นี่มันหรือห่อฟอยล์นะ งานใหม่มากตัวนี้นะคะสินค้าเขาเรียกได้ว่าเป็นงานส่วนใหญ่เป็นงานโละห้างโละช็อปนะคะ
โอ้ยคอตตอนเนี่ย
คุณลูกค้างานค่อนข้างใหม่ที่สะอาดและสะอาดและค่อนข้างพร้อมขายกันเลยนะคะ ตัวนี้นะ
จ้ะ
ใหม่สะอาดงานค่อนข้างพร้อมขาย
เป็นน่ารัก
มีแบรนด์ให้ลุ้นเรื่อยๆนะคะ มีแบรนด์ให้ลุ้นเรื่อยๆนะคะ อย่างตัวนี้ก็ Uniqlo นะลูกค้านะ
อ่า Uniqlo ออกอีกแล้วนะคะ
นี่ไซส์ S คลาไซส์ปนแบรนด์คลาแบบคลาทรงนะคะ มีทั้งแบบมีแขน แขนสั้น แขนกุดใส่เดี่ยวนะคะ
โอ้ยมีซับในข้างในด้วย
แหวกหน้าแหวกหลังนะ มีงานผ้าลูกไม้ปนมาด้วยนะคะ ตัวนี้นะ ใครสนใจงานตัวนี้นะคะ ต้องจัดเลย เดทญี่ปุ่นนะคะ ตัวนี้รับประกันความสวยนะคะ ในส่วนของตำหนิค่ะ เสียเปื้อนดำอาจจะมีมาบ้างเล็กน้อยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ใครมองหางานตัวนี้นะคะ ตัวนี้ผสมมาเลยนะคะ ทั้งแบบเขาเรียกว่าอะไรอะหรูหราแบบออกงานนะคะ งานแฟชั่น งานวินเทจนะคะ ตัวนี้จะปนมาเลยนะคะ ใครสนใจงานตัวนี้นะคะ แจ้งได้เลยนะว่ารับงาน เอฟ เจ รหัส เก้าสิบสอง นะจ๊ะ อย่าลืมนะจ๊ะ
จ้า
เอฟ เจ รหัส เก้าสิบสองนะ
เก้าสิบสองนะคะ ตัวนี้สวยมาก
ตัวนี้นะคะลูกค้า งานงานจะตามที่ลูกค้าเห็นเลยนะ ทั้งแบบสีเรียบสีพื้น สีสันลวดลายนะคะ งานอะไร งานผ้าลูกไม้งานกระดุมนะคะตัวนี้จะปนมาเลยนี่ชีฟองนะแบบนี้
เนี่ยชีฟอง เป็นชั้นๆ
อันนี้เป็นผ้าชีฟองนะจ๊ะ งานสวยสะอาดนะคะ คุณลูกค้างานสวยสะอาดแล้วงานตัวเนี้ย
อันนี้ผ้าคอตตอน
ทำกำไรได้แน่นอนนะคะผ้ากลิ่นค่อนข้างดีเลย
เป็นลูกไม้
ตัวนี้ผ้ากลิ่นค่อนข้างดีเลยนะคะ
ชีฟอง
ใครที่อยากได้งานไปรีแพ็คหรือว่าเอาไปลงตลาดขึ้นห้างไลฟ์สดนะคะ แนะนำเป็นงานเดทตัวนี้เลยนะ ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะคะ คุณลูกค้าขาอย่างที่คุณลูกค้าเห็นนะ จะมีทั้งแบบมินิเดสนะคะ ตัวสั้นและตัวยาว
จ้ะ
จะมีทั้งแบบมินิเดสตัวสั้นและตัวยาวนะคะ งานครับปนมาให้เลยนะคะ ลายดอกแบบนี้ก็สวยนะ ลายดอกเล็กๆวินเทจแบบนี้ก็สวยนะคะ หรือว่าจะเป็นนะคะสีดำแบบที่น้องแนนถืออย่างนี้นะ ก็เป็นงานแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเหมือนชุด maid นะ ชุด maid คอสเพย์ตัวนี้เป็นผ้า
อืม
cotton นะคะ ตัวนี้เป็นผ้า cotton นะคะ ป้ายบางงานนะคะคุณลูกค้าเนี่ยแต่บางตัวจะมีป้ายห้อยอยู่นะ เป็นงานตัดล็อตจากห้างนะคะ และบางตัวอาจจะเป็นงานป้ายที่เขาเรียกกันงานป้ายงานป้ายอะเนาะ
อืม
เป็นงานป้ายของญี่ปุ่นนะคะ ตัวนี้ใครมองหางานเดทแนวนี้อยู่นะคะ ต้องจัดเลยนะสำหรับรหัส เอฟ เจ เก้าสิบสอง นะคะ
งานสวยมาก
เดทโพลีผสม cotton นะคะ ตัวนี้นะ เป็นงานปนงานผสมมานะคะ ลูกค้าสีเรียบสีพื้นลวดลายนะคะ ปนกันมาเลย แต่ว่ามันอาจจะมีเป็นแบบเหมือน cotton ผ้ายืดอะไรอย่างเงี้ย
จ้ะ ติดมาด้วยนะ
ติดมาหน่อยนะคะ cotton ผ้ายืดยีน cotton นะคะ เพราะว่า cotton เนี่ยแจ้งก่อนทาง cotton และและโพลีเลยนะคะ มันจะมีหลายเกรดหลายเบอร์นะคะ ตัวนี้เป็นงานรวมนะ และย้ำอีกครั้งหนึ่งว่างานตัวนี้เป็นเกรด A นะคะ คุณลูกค้านะ งานค่อนข้างที่จะพร้อมขายนะคะ ใครที่อยากได้งานแบบว่าสวยสะอาดนะ เอาไปทำแบบว่าติดป้ายแท็กนะคะ เอาไปส่งต่อก็ดี เอาไปขายปลีกก็ได้นะคะ
อันนี้สวยมาก
แล้ว แบบค่อนข้างที่จะทันสมัยเลยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเดี๋ยวให้แอดมินนะ ลองโกยลงมาให้ดูนะจ๊ะ เดี๋ยวให้แอดมินลองโกยกันลงมาให้ดูนะจ๊ะ อ่า
ขออนุญาตโกยนะคะ
จ้าโกยเลยค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่าชั้นผ้านะที่เป็นแบบกลางผ้านะคะ ลูกค้าจนถึงตรงท้ายเนี่ยจะสวยเหมือนข้างบนบนไหมนะคะโหตัวนี้ผ้าพิมพ์ลายนะสวยมาก
สวยมาก
นี่ ตัวนี้ผ้าพิมพ์ลายนะคะ ลูกค้างานสวยสะอาดนะคะ แล้วคุณภาพเนี่ยเกินราคาแน่นอนนะคะ ตัวนี้นะงานมือสองแต่ว่าแบบบางตัวนี่คือมือหนึ่งเลยนะ
ถูกต้อง
บางตัวนี่คือมือหนึ่งเลยนะคะ
ป้ายยังห้อยอยู่เลยเนาะบางตัว
ใช่ลองเอาไปเปิด เอาไปลุ้น เอาไปทำจับทำกำไรกันดูนะ ตำหนิขาดเสียเปื้อนดำนะคะ อาจจะมีมาบ้างนะ ตามสไตล์งานมือสองนะคะ
จ้า
ลูกค้าลองเอาไปคัดแยกแบรนด์ คัดแยกผ้า คัดแยกสไตล์กันดูนะคะ ตัวนี้นะแม่ค้าบอกเลยนะคะว่าทำกำไรดีแน่นอนนะคะ ขายกันอยู่นะ หลักๆขายปลีกลูกค้าขายกันอยู่นะตัวหนึ่งก็คือหนึ่งร้อยอัพนะคะ
สวยมาก
ลูกค้า
ถูกต้องจ้า
ตัวละหนึ่งร้อยอัพนะคะ แต่ว่า จำนวนตัวนะคะ โดยประมาณการและราคานะคะ เดี๋ยวแม่ค้าขึ้นไว้ให้ด้านบนนะ
บนคลิปนะคะ
จ้า เลื่อนขึ้นไปดูเลยนะคะ แต่ว่าตัวนี้แจ้งนิดนึงนะคะ คุณลูกค้าว่าต้องรีบนิดนึงนะ ในส่วนของงานเดทนะคะ แล้วเป็นเดทผ้าโพลีผ้าคอตตอนแบบนี้ยิ่งต้องรีบเลยนะคะ ไม่ใช่เฉพาะงานนี้นะ แต่เป็นทุกงานเลยนะคะ เพราะว่างานค่อนข้างที่จะหายากเก็บยากนะคะ คุณลูกค้างานค่อนข้างที่จะหายากเก็บยาก สินค้าจะมีจำนวนจำกัดนะคะ ใครสนใจงานตัวนี้นะคะ แจ้งแอดมินได้เลยนะคะว่ารับงาน เอฟ เจ เก้าสิบสอง
เก้าสิบสอง
จากแอดมินนะคะ เดี๋ยวและรอแอดมินเขาสรุปยอดให้นะคะ
จ้ะ
หูงานมุกตัวนี้สวยมาก งานมุกตัวนี้สวยมากเนี่ยค่ะลูกค้าเขาก็จะมีแบบปักอะไรอย่างนี้มาด้วยนะคะ สวยมากนี่ตัวข้างหลังก็สวย
ส่วนใหญ่
ลายแบบนี้ก็สวยนะนี่
ส่วนใหญ่ที่เห็นก็จะเป็นแบบมีทั้งยาวทั้งสั้นคะคะปนมาเนาะ
ใช่ ตัวนี้ปนสั้นยาวนะคะคุณลูกค้างานตัวนี้ปนสั้นยาวมีทั้งยาวแบบว่ามินิเดสนะคะไอ้สั้นแบบมินิเดสไปจนถึงยาวแบบ
อ่า
maxi dress นะคะ maxi ก็จะจับจับทำราคาได้เยอะอยู่นะคะ
ตัวยาวเลย
ใครใครสนใจงานตัวนี้นะคะ ทักมาได้เลยนะคะ แจ้งเลยว่ารับ เอฟ เจ
เก้าสิบสองค่ะ
เก้าสิบสองนะคะ
หรือ add ไลน์มาได้นะคะที่
น่ารักมาก
S A B U Y O R D E R นะคะ at สบายออเดอร์
หรือว่าโทรมาสอบถามก็ได้นะจ๊ะ ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่งศูนย์สองหก
หนึ่งศูนย์สองเจ็ดห้าแปดค่
เจ็ดห้าแปด
และ
และศูนย์
ะ
แปด สาม สองห้าสองหก
สองห้าสองหกสามห้าห้าค่ะ
สามห้าห้านะคะ
อุ๊ยแบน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 ชุบนี
เป็นลาย่เสือ
ตาดี
เป็นเออเขาเรียกว่าอะไรนะ
คอตตอนลายเสือ
อ่าเดคอตตอนสายเดี่ยวลายเสือ
อ่าเป็นคอตตอนลายเสือนะคะ แนวฝอๆนิดนึงของ
เอช แอนด์เอ็ม
เอช แอนด์ เอ็ม ตัวด้านหลังก็เป็นมินิเดสนะคะ
น่ารักเนาะ
ตัวนี้เหมือนผ้าลินินเลย ตัวนี้เหมือนคอตตอนลินินเลยนะคะนี่ก็จะเป็นงานปักทั่วตัวแบบนี้นะคะ
สวยนะ โดยรวมก็คือสวยนะคะลูกค้า
ใช่โดยรวมคือสวยมากค่ะคุณลูกค้า โดยรวมคือสวยมากนะคะ
ผ้าใหม่มาก
แฟชั่นได้ วินเทจได้นะคะ แฟชั่นได้ วินเทจได้ ออกงานได้นะคะ ใครมองหางานเดทอยู่เอาไปจับทำกำไรกันได้เลยนะคะ อ่า ดูประกอบการตัดสินใจเรื่อยๆกันก่อน เดี๋ยวลองลื้อท้ายๆหน่อยค่ะ ลองลื้อท้ายๆเลยจ้า
ได้เลยค่ะ ได้เลย เดี๋ยวขออนุญาตเลยนะ
อ่าขอแบบสีสันสีสันหน่อย ขอแบบสีสันหน่อย หูตัวสีแดงนะสวยมาก สีแดงสีส้มนะสวยมาก
นี่ดูตัวนี้ยาวเหยียด ตัวยาวมากนะคะ
อืม
นี่
ตัวนี้เป็นแม็กซี่ตัวยาวนะคะ
สวยด้วย
เป็นผ้าโพลีนะ ตัวนี้งานนำเข้าจากญี่ปุ่นนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ผ่านการฆ่าเชื้อมาแล้วหนึ่งรอบ อันนี้เรารีวิวจากกระสอบจริงเหมือนเดิมนะคะ รีวิวจากกระสอบจริงเหมือนเดิมนะคะ จำนวนตัวประมาณการและราคานะคะ แอดมินขึ้นไว้ให้ด้านบนคลิปนะคะ เลื่อนขึ้นไปดูก่อนนะคะ เลื่อนขึ้นไปดูก่อนนะคะ คุณลูกค้าขาอ่ะเดี๋ยวรีวิวคร่าวๆไว้ประมาณนี้นะคะสำหรับรหัส
น่ารักมาก
เอฟ เจ เก้าสิบสอง นะคะ เดโพลีชีฟองปนคอตตอนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ